ไปรับเต่ายักษ์อายุ 27 ปีกันไปกันเลย เต่ายักษ์ตัวนี้ถูกเลี้ยงไว้บนดาดฟ้าชั้น 4 นะครับ โดยคุณลุงคุณป้าคนนี้เลี้ยงทั้งเต่าเลี้ยงทั้งนกครับ คุณลุงเล่าว่าเขาเลี้ยงเต่าตัวนี้ตั้งแต่ลูกชายยังไม่เกิดครับ ตอนนี้เต่าตัวนี้อายุ 21 ปีครับ และอยู่ในพื้นที่แคบๆครับ เขาสงสารน้องเขาเลยติดต่อผมมาบอกว่าอยากให้น้องไปอยู่บ้านใหม่ที่กว้างขวางกว่าเดิมครับ เมื่อเราไปถึงนะครับ เราก็จะพยายามทำการหงายน้องเพื่อวัดกระดอง แต่บอกเลยว่าหงายไม่ออกครับ เพราะว่าน้องหนักมากครับ เราเลยตัดสินใจวัดด้วยการคร่าวๆแบบนี้จากบนกระดองครับ ปกติเราต้องวัดจากข้างล่างใช่ไหมแต่วันนี้บอกเลยหงายไม่ได้จริงๆเพราะน้องหนักมาก แล้วเราจะเช็คเราจะทำอะไรน้องไม่ได้เลยครับเพราะว่าตัวใหญ่หงายไม่ไหวจริงๆ เราได้แค่เพียงก้มดูข้างใต้ว่าน้องมีรอยมีอะไรไหมและระหว่างที่เราดูกันไปเราก็คุยถึงวิธีการที่จะย้ายน้องลงจากชั้นบนชั้น 4 ลงไปชั้นล่างเราจะทำยังไงดีนะคุณป้าเจ้าของบอกว่างั้นเดี๋ยวเอาผ้ามาลองน้อง แล้วช่วยกันหิ้วน้องลงไป ก่อนจะหิ้วน้องนะครับ เราก็แกะกรงน้องที่ถูกผูกไว้อย่างแน่นหนา เพราะคุณลุงบอกว่าน้องแข็งแรงมาก แล้วก็ชนตรงนู้นชนตรงนี้จนกรงพังไปหลายรอบแล้วครับ เต่าที่อายุ 21 ปีนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีตัวใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ด้วยความที่น้องอยู่ในที่แคบพื้นที่มันแคบนะครับทำให้น้องนี่ตัวแค่นี้ครับ น้องนี่น่าจะตัวประมาณสัก 21-22 นิ้วนะครับที่ดูด้วยตาเปล่าๆคิดดูครับขนาดผมจะยกน้องลอยขึ้นมายังยกไม่ได้ครับ ผมต้องค่อยกระเถิบกระเถิบกระเถิบเพื่อเอาน้องขึ้นบนผ้าแล้วเราจะหิ้วน้องลงไปครับ แต่ไม่ทันไรครับ พอเรายกน้องขึ้นมาปุ๊บเราจะยกผ้าขึ้นผ้าก็ขาดทันทีครับ บอกเลยว่าน้องตัวนี้น้ำหนักไม่ต่ำกว่า 30-40 โลแน่นอนผ้ายังรับไม่ไหวครับ แล้วมีการเดินมาเยาะเย้ยด้วยนะครับอ้าวมนุษย์ทำไมไม่เอาเราไปล่ะแน่จริงก็อุ้มเราลงไปให้ได้สิคุณป้าเจ้าของก็เลยเสนอวิธีใหม่ครับด้วยการใช้กระสอบข้าวสารตัดซ้อนกันเป็น3ใบแบบนี้ครับแล้วเอาน้องยัดเข้าไปนะครับเอาหัวทิ่มเข้าไปในมุมกระสอบครับแล้วหิ้วกันหัวท้ายแบบนี้กับคุณลุงครับคุณลุงหิ้วหัวผมหิ้วท้ายครับแล้วก็ค่อยๆไปแผนนี้ใช้ได้ครับน้องเริ่มอยู่นิ่งๆเรากับคุณลุงก็เลยช่วยกันยกค่อยๆกระเถิบไปทีนิดคุณลุงครับไม่ใช่คุณยุงคุณลุงครับยกต่ำๆนะครับเดี๋ยวน้องตกมาเจ็บนะครับเผื่อว่ากระสอบมันขาดน้องจะได้ตกไม่แรงนะครับนี่นะครับเราก็ค่อยๆยกกันไปโอ้โหพูดตะกุกตะกักไปหมดแล้วตอนนี้แล้วบอกเลยว่ากว่าจะลงไปได้นะครับชั้น4ชั้น3ชั้น2เลยใช้เวลานานมากบอกเลยว่ายกไปพักไปยกไปพักไปแล้วน้องก็ดิ้นแรงมากครับพอตอนจะถึงชั้น1บอกเลยว่าเต่าเริ่มอยู่ไม่สุขแล้วครับทะลุถุงกระสอบข้าวออกมาครับแล้วในระหว่างคลิปผมก็เลยบอกตากล้องว่าหยุดถ่ายก่อนนะเดี๋ยวเรามาช่วยกันก่อนโดยคุณลุงเขาเหนื่อยมากมือสั่นหมดแล้วเราก็เลยเปลี่ยนวิธีจากใช้กระสอบข้าวมาเป็นใช้ลังโดยตะแคงน้องลงไปนะครับแบบนี้และสุดท้ายเราก็เอาน้องลงมาชั้นล่างสุดได้ตบมือโอ้บอกเลยว่าเหนื่อยมากครับแทบจะหมดแรงทั้งลุงทั้งผมนะครับลุงก็มือสั่นผมก็มือสั่นลงมาได้ดีใจมากผมก็เลยบอกว่าลุงเอาเต่าขึ้นรถไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาจ่ายเงินกันครับและพี่ๆท่านใดนะครับสนใจซื้อขายนะครับเต่าพันธุ์ซูคาต้าทุกไซส์ทุกขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเต่าพ่อแม่เต่าเต่ากลางเต่าเล็กเต่าใหญ่เต่าวัยรุ่นนะครับสามารถติดต่อช่องของเราได้นะครับหรือว่าช่องทางติดต่อเพิ่มเติมอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เรายินดีไปรับไปส่งถึงหน้าบ้านนะครับพี่บ้านผมอยู่นครปฐมตัวเมืองสามารถติดต่อช่องทางเพิ่มเติมได้ที่หน้าโปรไฟล์ติดต่อเข้าไปได้เลยครับและเมื่อเต่าตัวนี้มาถึงบ้านนะครับพ่อกับแม่ผมตกใจมากว่ามันตัวใหญ่มากผมก็เลยบอกว่าเต่าตัวนี้อายุ 21 ปีและยังไม่มีชื่อเราเลยตั้งชื่อให้ใหม่ว่า คุณปู่ทาโร่ครับผม ขอต้อนรับคุณปู่ทาโร่สู่บ้านใหม่ของเรากันเลยนะเขาบอกว่าตัวใหญ่ที่สุดอายุเยอะที่สุดในคอกนะครับพอมาถึงบ้านผมก็กล้าที่จะหงายน้องนะครับเพื่อทำการวัดแล้วที่เห็นเป็นรอยๆเนี่ยคือน้องอยู่กับเบื้องและพื้นมันชื้นนะครับทำให้กระดองน้องผุและเต่าตัวนี้ผมวัดออกมาได้27 นิ้วครับผม